ก็เป็นเอ่อเป็นการชี้แจงต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะซึ่งเป็นไปตามพรบตำรวจฉบับใหม่ก็ฉบับปีหกห้านะครับนะเพราะว่าในพรบตำรวจฉบับใหม่นี้กำหนดให้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะกรณีที่ตำรวจเนี่ยนะถูก การกระทำที่ไม่เป็นธรรมนะต่างๆนะฮะแต่ถ้าเป็นประชาชนเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการร้องทุกข์นะฮะที่ประชาชนสามารถมาร้องเรียนได้นะครับก็จะมีสองคณะกรรมการนะครับนะซึ่งบัญญัติไว้ในพรบตำรวจปีหกห้าคือฉบับใหม่อันนี้นี่เองนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของผมเนี่ยก็มาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับในเรื่องของการมาชี้แจงด้วยตนเองด้วยวาจานะต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะฮะวันนี้การชี้แจงก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังนี้ไปก็รอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมีคำวินิจฉัยนะครับก็เรียกว่า คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็เปรียบเสมือนศาลปกครองชั้นต้นนะครับนะถ้าหาว่า มีคำวินิจฉัยเป็นบวกกับผมนะผมก็จบแค่นี้นะแต่ว่าถ้ามีคำวินิจฉัยไม่เป็นคุณนะฮะผมก็สามารถไปใช้สิทธิ์ในศาล ปกครองสูงต่อไป
วันนี้ถือถือว่าหมดเปลือกหรือยังข้อมูลที่ท่านท่านรองยอมรับว่าหมดเปลือกแล้วนะ
นะครับ หมดแล้วครับหมดแล้ว หมดหมดแล้วครับหมดแล้ว
ผลจะออกมายังไงเนี่ย
ก็ต้องยอมรับ
รับรับได้ไหม
แล้วก็ต้องยอมรับครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการกฎหมาย
โดยเฉพาะที่มีการกล่าวอ้างหรือข่าวล่ำลือว่าผลเนี่ยจะออกมาในทางลบกับท่านรองเนี่ยมองยังไงกับข่าวลืองั้น
นะ ก็ ก็ไม่เป็นไรฮะวันวันนี้ผมเชื่อมั่นในกระบวนการนะฮะก็เดี๋ยวรอคณะกรรมการวินิจฉัยนะครับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมวินิจฉัยเป็นประการใดก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยยังสามารถใช้สิทธิ์ต่อได้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในศาลปกครองสูงนะครับ
ท่านรองครับ ตอนท่านชี้แจงนะครับ มีคณะกรรมการบางท่านได้ซักถามในประเด็นที่ชี้แจงไปบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ครับคือระบบเนี่ยคณะกรรมการเขาจะรับฟังอย่างเดียวนะครับ
อ๋อไม่มีการซักถามนะครับ
นะ เพราะว่าในเอกสารเนี่ยเรามีการส่งเอกสารไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเอกสารเนี่ยคณะกรรมการเขาจะมีข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่งแล้วนะครับนะเราก็ชี้แจงไปตามกระบวนการนะครับ
คราวนี้ผล
มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในส่วนของคณะกรรมการว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทางท่านมากน้อยขนาดไหน
ผมผมเชื่อมั่นว่าผมจะได้ความเป็นธรรมนะครับนะก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ผมก็ชี้แจงไปตามอำนาจหน้าที่ตามกระบวนการนะครับนะ
แต่ถ้าผลออกมาเป็นบวกล่ะ รองจะดำเนินการยังไง บวกกับท่านรองอ่ะ
อ๋อถ้าถ้าเป็นบวกกับผมนะผมไม่ได้กลับเลยครับ
อ่ะ
อ่า
กลับแล้วมันต้องขั้นตอนมันต้องเป็นยังไง
ขั้นตอนก็เอ่อตรก็จะมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งให้ออกต่างๆนะครับก็ตามที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมมีมติ นะครับ
ในเมื่อคำสั่งให้ออกของท่านน่ะมันยังไม่สมบูรณ์น่ะและตรจะไปเพิกถอนคำสั่งอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ก็เป็นคำสั่งที่ตรเนี่ยออกคำสั่งไว้แต่ว่าคำว่าไม่สมบูรณ์หมายว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าคำสั่งนั้นไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับนายกรัฐมนตรีจึงไม่นำความขึ้นกราบบังคมทูลนะครับนะเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจึงส่งคำสั่งทั้งหมดกลับมาให้ตร
อ่ะ
นะครับ
ทั้งสองชั่วโมงที่เข้าไปนั่งให้ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยครับปฏิกิริยาในการโต้ตอบของทางคณะกรรมการ มีมีรู้สึกไงบ้าง
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ครับเอ่อ ท่านต้องรับฟังข้อมูลรอบด้านนะครับนะก็เรียกว่ารับฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะฮะรับฟังข้อมูลรอบด้านนะครับ
ครับยังสงสัยว่าในเมื่อตลเนี่ยยังไม่มีคำสั่งให้ท่านออกจากราชการแต่ตลจะเพิกถอนคำสั่งอะไรให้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 ท่านล่ะ
อ๋อก็ก็ก็เป็นคำสั่งที่เอ่อที่ผู้ใช้อำนาจผบตรเนี่ยนั้นเนี่ยนะมีคำสั่งให้ผมออกราชการไว้ก่อนแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของท่านนายกเนี่ยคืออย่างนี้ถ้าเป็นกรณีเป็นนายพลนะอ่าถ้าเป็นกรณีนายพลเนี่ยนะครับนะจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูล แต่ถ้าเป็นกรณีเอ่อพันตำรวจเอกต่างๆเนี่ยก็แค่เอ่อผบตรก็จบให้ให้มีคำสั่งออกราชการไว้ก่อนก็จบใช่ไหมครับแต่ว่ากรณีเป็นนายพลเนี่ยจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูล ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นคำว่าไม่สมบูรณ์ณที่นี้หมายว่าท่านนายกเนี่ยท่านมีคำวินิจฉัยกฤษฎีกามาเป็น หลังพิงใช่ไหมครับท่านนายกก็มองว่าท่านก็เชื่อคำวินิจฉัยกฤษฎีกาท่านนายกก็บอกว่าคำสั่งนั้นยังไม่สมบูรณ์นะก็ให้ตรกลับไปดำเนินการ นะก็อยู่ที่ตรแล้ว
แต่แต่ถ้าเป็นบวกล่ะเอ้ยแต่ถ้าเป็นลบกับท่านล่ะ
นะครับ ถ้าเป็นลบผมก็ต้องไปใช้สิทธิ์ต่อนะครับในศาลปกครองชั้นสูง
ท่านได้ฟังได้ฟังท่านคู่กรณีชี้แจงด้วยไหมครับ
นะครับ ฟังฟังฮะต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะเขาเรียกว่าการฟังความสองด้านการฟังความสองฝ่ายนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นะ
แล้วแล้วได้ได้มีการเจอกับคู่กรณี
เจอเจอครับเจอกันอยู่
ได้พูดคุยกันบ้างไหมครับ
ก็ไม่ได้คุยครับนะอ่า
อ๋อ
หลังจากชี้แจงไปแล้วมีความรู้สึกว่าสบายใจขึ้นหรือว่าหนักใจหรือเครียดมากกว่าเดิมไหมครับ
ไม่ไม่ฮะผมก็สบายใจอยู่แล้วทั้งทั้งก่อนชี้แจงหลังชี้แจงนะครับ
อืม
นะเพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเรา ทำไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะอ่าแล้วเดี๋ยวความเป็นธรรมมันจะมาเองนะครับนะ
ในในส่วนที่บอกว่าจะร้องศาลปกครองสูงสุดในภายหลังเนี่ยขั้นตอนจะร้องชั่วคราวไอ้คุ้มครองชั่วคราวหรือยังไงฮะ
ก็ก็ต้องร้องหมดทุกประเด็นก็ก็ต้องร้องหมดทุกประเด็นตามที่กฎหมายตอบไม่ได้เพราะน้ำหนักมากน้อยอยู่ที่คณะกรรมการนะ ต้องรอคณะกรรมการอย่างเดียวนะครับ
แต่โดยส่วนตัวท่านคิดว่าคำชี้แจงนั้นมันฟังได้ไหมคะ
เราเราก็ทำอย่างเราเราเราก็ทำในส่วนของเราให้สมบูรณ์นะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับนะในการที่การเตรียมความพร้อมการที่มาชี้แจงเราก็ทำของเราให้สมบูรณ์นะครับนะแต่ส่วนการพิจารณาเนี่ยเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการแล้วนะครับนะอ่าต้องรอฟัง
แต่แต่แต่ข่าวลือเนี่ยท่านก็ยังเชื่อว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับข่าวลือที่ว่าท่านเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ
ข่าวลือผมไม่ได้ยินเลยจริงๆ
อ่า
เออผมไม่มีข่าวลืออะไรมาถึงผม
แต่ถ้ามันเป็นตามที่ข่าวลือเขาระบุแล้วว่าเสียงข้างมากเนี่ยจะเห็นในทิศทางเดียวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เราก็ต้องน้อมรับอ่ะเราก็ต้องไปศาลปกครองสูงสุดต่อนะครับ
อืม
นะจะเป็นอย่างไรก็ต้องน้อมรับนะครับนะอ่านะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังกันนิดหนึ่งนะครับนะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ
ส่วนไอ้คำสั่งที่จะมีคำวินิจฉัยเนี่ยต้องส่งไปหาถึงท่านโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเขาเขาจะส่งมาให้ที่บ้านเลยนะครับ ก็ส่งมาให้ที่บ้านเลย
โอกาสที่จะท่านจะเจอเองเหมือนหมายหมายจับหมายค้นอย่างนั้นมีไหม
เจอเจอคำสั่งใช่ไหม
อ่าเจอคำสั่งเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาต้องส่งมาให้ผมที่บ้านเลย
อืม
ครับผมต้องรับเอง คนอื่นรับไม่ได้หรอก
ท่านจะนัดจะนัดสื่อมวลชนแถลงด้วยไหมฮะหลังจากได้รับคำสั่งแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวสักพักท่านก็ต้องรู้ว่าแหละ
ถ้าผลถ้าผลออกมาเป็นลบจะมีการร้องคณะกรรมการชุดนี้อีกไหมครับ
อ่าฮะ
ไม่ไปร้องไม่ร้องเราเราต้องไปยื่นตามสิทธิศาลปกครองสูงสุดต่อ
ไม่มีการร้องเอาผิด
ไม่ไม่ไม่เราไปเอาผิดท่านไม่ได้หรอกนะครับเพราะท่านพิจารณาอย่างเป็นธรรมนะ
วางแผนยังไงกับหากคำสั่งมันเป็นลบอนาคตหรือว่าชีวิตเนี้ยจะวางแผนยังไงไว้
วันนี้ก็ต้องใช้สิทธิ์ไปศาลปกครองสูงสุดต่อนะครับมันยังไม่ได้จบตรงนี้นะครับถ้าเป็นลบนะเออนะครับนะ
อ่า อืม
พี่โจ๊กครับแล้วถ้าเกิดเป็นผลดีอะครับ อันนี้จะยังคงตามคำเดิมไหมครับว่าถ้าเกิดกับตรเนี่ยจะไม่ฟ้องใคร
อ๋อแน่นอนแน่นอนเราลั่นวาจาไปแล้วต้องทำตามนั้นไม่งั้นใครจะเชื่อเราล่ะนะ